ท่านประธาน
เอาพาดพิงเชิญเลยครับ
ส่วนที่ถูกพาดพิงขอไปท่านประธานเฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภา ผมว่าต้องมีความชัดเจนในกฎหมายฉบับนี้ไม่งั้นการบังคับใช้มีปัญหาแน่นอนท่านประธานและเป็นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ด้วย เพราะวงเล็บ1เนี่ยมันผูกโยงกับวงเล็บ3และที่สำคัญที่สุดคือมันผูกโยงกับวงเล็บ5ใจผมความรู้สึกของผมเนี่ยผมไม่อยากจะให้กรรมาธิการนิดเดียวท่านประธานสำคัญครับตรงนี้เพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวท่านว่าพาดพิง
ผมไม่อยากจะให้กรรมาธิการเนี่ยถึงขั้น ยื่นคำขาดว่า วงเล็บ5นี้นะ ไม่ให้มีความหมายของวงเล็บ1อยู่ในความหมายของวงเล็บ5โดยเด็ดขาดซึ่งอันนี้จะมีปัญหาแน่นอน ในกรณีที่มีความจำเป็นเนี่ยกรรมการควรจะมีสิทธิ์หรือดุลยพินิจในการใช้วงเล็บ5แต่ถ้าหากว่าหลักฐานในสภาแห่งนี้ ทางประธานกรรมาธิการบอกว่าวงเล็บ1เนี่ยขาดแคลนเนี่ยตัดออกไปโดยเด็ดขาดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขาดแคลนการใช้วงเล็บ5มีปัญหาแน่นอนท่านประธานเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมขอร้องท่านประธานกรรมาธิการว่าพบกันครึ่งทางได้ไหมครับว่าท่านไม่ได้ยืนยันในการที่บอกว่าวงเล็บ5ไม่ให้มีวงเล็บ1ความหมายของวงเล็บ1อยู่ความหมายคืออะไรความหมายคือลูกล้านขายทองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรับทุนการศึกษาตามวงเล็บ3ถ้าว่าเขาอยากจะเรียนแพทย์ใช่หรือไม่
ครับ ท่านอันนี้ไม่ใช่พาดพิงแล้วครับ
แต่ถ้าหากว่ามีวงเล็บ1ความหมายคือวงเล็บ1คือเขาต้องเป็นผู้ขาดแคลนด้วยเขาอยากจะเรียนแพทย์เขาก็มีสิทธิ์จะรับทุนเพราะฉะนั้นความหมายนี้
ท่าน
ต้องการยืนยันให้ชัดเจน อันหนึ่งท่านประธานครับ ผมไม่ได้ติดใจตรงนี้ มากเท่ากับสิ่งที่ บอกว่ารัฐบาลไม่ได้เขียนมาและชื่อของพรบฉบับนี้คือพรบกองทุน ให้กู้ยืมขีดเส้นใต้คำว่าให้กู้ยืม
ครับ
ท่านเคยเห็นการกู้ยืมท่านประธานเคยเห็นการกู้ยืมที่ไหนที่ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ถ้ามีผู้ค้ำประกันมาแล้ว ให้ตัดผู้ค้ำประกันออกในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นนี่คือเจตนาของชื่อไม่ได้บอกเจตนาที่แท้จริงของกฎหมายฉบับนี้เพราะกฎหมายฉบับนี้เจตนาคือเป็นเรื่องของสวัสดิการ สวัสดิการคือไม่ต้องมีดอกเบี้ย
ครับ
เราก็บอกว่าให้มีใส่ดอกเบี้ยเข้าไป
ครับ
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันก็ตัดออกแต่ในกรณีของผู้ยากไร้
ท่านเฉลิมชัยครับพอ
ถ้าหากว่าจะรับทุนเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับ
ยุติได้แล้วครับ
ยืนยันตรงนี้ครับท่านประธานครับขอท่านประธานกรรมาธิการครับท่านเพียงแต่ท่านถอนคำว่า
ครับครับ
กฎหมายนี้วงเล็บ1ไม่ได้ใช้รวมอยู่ในวงเล็บ5ให้เป็นดุลยพินิจของกรรมาธิการของกรรมการในอนาคต
ครับขอบคุณครับ